กันที่จังหวัดเชียงรายบ้างค่ะสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้หลายคนนะคะได้รับผลกระทบส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลยนะคะเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่จังหวัดเชียงรายค่ะออกมาแจกน้ำดื่มแจกอาหารหน้ากากอนามัยเจลล้างมือนะคะรวมไปถึงพืชผลทางการเกษตรจากโครงการทหารพันธุ์ดีในโครงการมีแล้วแบ่งปันค่ะแจกจ่ายให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ที่วัดพระธาตุจอมศักดิ์ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงรายนะคะทางด้านของพลตรีสุภฤกษ์สถาพรผลผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ค่ายเมงรายมหาราชนำสมาคมแม่บ้านทหารบกค่ะแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดเชียงรายจิตอาสาพระราชทานร่วมกันแจกอาหารน้ำดื่มหน้ากากอนามัยเจลล้างมือแล้วก็ผักสดจากโครงการทหารพันดีค่ายเมงรายมหาราชเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่บ้านเหล่าพัฒนาหมู่ที่ สิบสี่ ตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงรายนะคะทางนี้ก็เพื่อจะเป็นการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนค่าครองชีพให้แก่พี่น้องประชาชนแล้วก็มีการสนับสนุนจัดทำข้าวแจกจ่ายอาหารกลางวันตอนนี้นะคะมีการแจกจ่ายเป็นข้าวกระเพราไข่ดาวแล้วก็มีการแจกจ่ายหน้ากากอนามัยพร้อมเจลแอลกอฮอล์พระราชทานพืชผลทางการเกษตรค่ะให้กับพี่น้องประชาชนโอ้โหนี่เลยผักสดๆเลยนะคะนำมาแจกกันแบบเต็มถุงใหญ่ๆแบบนี้เลยเพื่อเป็น
อื มค่ะ ค่ะ